สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะมา random นะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาดูว่าตรงกับคุณไหม สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็เป็นพลังงานปัจจุบันนะคะ มาดูพลังงานของคุณเลย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณต้องการอะไรที่มัน มั่นคงแล้วนะคะ คุณเหนื่อยมามากแล้วนะ กับความรักอะ่ะ คุณ เหมือนกับคุณเหนื่อยคุณท้อนะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ละ ณ เวลานี้คุณไม่ขวนขวายแล้วนะคะ แล้วถ้ามีจริงคุณก็ต้องการอะไรที่แบบมั่นคงยั่งยืนนะคะ อยากจะเจอเนื้อคู่นะคะ อยากจะสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณเป็นคนที่เก่งที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็ แนะนำผู้อื่นให้ความรู้ผู้อื่นได้นะคะ อุ๊ยพลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งเนาะ แล้วคุณก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆแล้ว บอกเลยว่า สิ่งที่คุณเจอมา ในอดีตนะคะทำให้คุณแบบสตรองมากๆนะคะ ในเวลานี้นะ ทรงพลัง แล้วคุณก็สามารถที่จะส่งมอบพลัง แห่งความหวังนะคะ พลังใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะเป็นแบบนั้นน่ะ มาดูซิ เขาคนนั้นล่ะคะโอ้ทำไมเขาดูเหมือน เขาหนักเลยอะค่ะชีวิตของเขาเนาะ เขาอยากติดต่อคุณมานะ คนคนนี้จบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ นะเขาร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ไม่สบายใจนะ โอ้ อยากเข้าหาคุณค่ะ ในเวลานี้ อยากติดต่อคุณมาค่ะ พลังงานของเขานะ เขากำลังจะเข้าหาคุณนะ ในช่วงเวลานี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุยกันนะนกมองว่าพลังงานฝั่งเขาค่อนข้างหนักนะ ดูจากหน้าไพ่เนาะ ดู มีความโดดเดี่ยวนะคะ เหน็บหนาวนะคะ โดดเดี่ยวมากๆเลยนะ ในช่วงนี้ที่ไม่มีคุณ แต่พลังงานของคุณเหมือนคุณแบบ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองอะนะ ส่วนตัวเขาเนี่ย รู้สึกพังมากๆนะคะ พลังงานของคุณพร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วนะมีความสดชื่นแจ่มใสนะคะ มีชีวิตชีวาในตัวเองนะ คุณเป็นนักรบ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่อดทนนะคะ คุณไม่เคยยอมแพ้กับสิ่งใดนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย คุณสู้มาเยอะแล้วนะ ในเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง สบายๆกับชีวิตของตัวเองนะคะเนาะ คุณเก็บตัวนะในช่วงนี้เขาคาดเดาคุณไม่ออกนะคะคนคนนี้นะคุณอาจจะวางแผนอนาคตวางแผนชีวิตของตัวเองโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ ไพ่ใบนี้เป็นการกลับมาปกป้องหัวใจตัวเองก็ได้เนาะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เราอาจจะสู้เราอาจจะพยายามมามากแล้วก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ ให้ความรักให้กับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองโฟกัสเรื่องของตัวเราเองแล้วนะคะ ขอดูพลังงานจากฝั่งเขานะคะใครคนนั้นนะ นกว่าเขากังวลนะ เขาคิดเขาทบทวนนะคะว่าจะเอายังไงต่อไป เขาจะเอายังไงต่อไปจากความ กับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะดูมีความสุขอยู่กับเพื่อนเข้าสังคมได้นะใช้ชีวิตของเขาได้แต่จริงๆอะเวลาที่อยู่คนเดียวเห็นไหมคะพลังงานของเขาเขาเกิดการคิดการไตร่ตรองนะคะเอ้ยจะทำยังไงเขายังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้เขามีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เนี่ยเขาอยากจะเริ่มใหม่กับคุณ เริ่มใหม่ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนคนนี้เขากำลังอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ นะหรือว่าคนคนนี้เคยมีอดีตแล้วเขาอยากจะเริ่มใหม่กับคุณก็ได้นะคะ มาดูซิ เขาเป็นคนที่ดูกังวลในเรื่องของความรักนะคะเขาจะเป็นคนที่คิดเยอะประเมินความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณ คุณก็เสียใจคุณก็ผิดหวังนะคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตของคุณหรือกับคนคนนี้ก็ตามทำให้คุณได้เติบโตและก็เรียนรู้อย่างที่นกบอกไปว่าทำให้คุณเข้มแข็งเติบโตนะคะ เนี่ยคุณคิดถึงช่วงวันเวลาดีๆกับเขาคนนี้มากๆเลยอะ Justice คุณอยากได้ความชัดเจนเนาะอยากได้ความจริงจังนะคะจริงใจแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ ถ้าคนคนนี้ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเหมือนคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอย่างที่บอกแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคุณ มาโฟกัสเป้าหมายในชีวิตของคุณคุณอยากจะประสบความสำเร็จใน ชีวิตนะคะคุณอาจจะ เนี่ยศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้ คุณอยู่กับเพื่อนได้นะในช่วงนี้มีเพื่อนคอยให้กำลังใจนะคะหรืออยู่เคียงข้างนะคะ เขาล่ะคะ อุ๊ยเขาคิดถึงคุณนะเขาคิดถึงความดีงามความอบอุ่นที่เขาเคยได้รับจากคุณ สิ่งดีๆเนี่ยเขารู้สึกได้นะเขารู้สึกได้ว่า คุณใจดีกับเขาคุณดีกับเขาคุณปรารถนาดีกับเขานกมองว่าเขายังอยากที่จะ ไปต่อนะคะยังอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันมีความคืบหน้านะคะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่ดูสิเขาจะไม่ยอมแพ้นะคะเขารู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นแม่ของลูกคุณนี่แหละคือพ่อของลูกนะคะคนที่เขาปรารถนานะเขาจะพิชิตความรักครั้งนี้ให้ได้ คนคนนี้นะบางทีนะคะเขาอาจจะแบบว่าเนี่ยต้องการความมั่นคงในชีวิตเนาะก่อนที่เขาจะมีความรักก็ได้ บางคนนะคะคุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะ ประมาณนั้นแล้วเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาพร้อมนะเนี่ยดูสิ ภูมิฐานเห็นไหมพลังงานไพ่ใบนี้คือเขามีความพร้อมแล้วไง ประมาณนั้นเลยนะคะเขา พร้อมเนี่ยบางคนอย่างที่บอกว่าไปเจอกับคนที่มีอดีตนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคุณแล้วนะ คุณกำลังจะได้รับอะไรที่คุณไม่เคยคาดคิดคาดฝันมาก่อนนะคะ กำลังจะมี เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะนกมองว่า คนคนนี้กำลังจะมาทุ่มเทความรักให้กับคุณนะ แล้วก็เหมือนจะมาเปย์คุณก็ได้นะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณได้นะคะเนี่ยดูสิ คุณกำลังจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ว้าวนะ ความอุดมสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงเรื่องการงานการเงินชีวิตของคุณความรักของคุณนะคะที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะ คุณจะสบายใจ หลับไม่ลง เนี่ยสิ่งที่คุณ เคยหนักใจนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนจะไปยังไงกันต่อจะเป็นยังไงอะไรที่มันค้างคาใจคุณอะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เขาอาจจะติดต่อคุณมาอย่างกระทันหันหรือเขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันก็ได้นะคะขอดูว่าเขาจะทำยังไงนะคนคนนี้นะ เขาจะดูแลคุณอย่างเต็มที่จริงๆคนคนนี้ ไม่ว่าก่อนหน้า นี้จะเป็นยังไงแต่หลังจากเนี้ยเขาจะเต็มที่กับคุณคุณจะเห็นถึงความพยายามของเขานะคะ เนี่ยคุณทั้งคู่จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงให้ได้ค่ะไม่ใช่เป็นแค่ ความฝันอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคุณและเขาจะได้วนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะคนที่แบบดูหยิ่งทะนงมีโก้ดูมีฟอร์มนะคะหรือเก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณอะคนคนนี้นะ เขาจะกล้าพอที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ เขาจะทุ่มเทเขาจะพยายามเห็นไหมเขาจะไม่กลัวต่อสิ่งใดอีกต่อไปนะคะเนี่ยเขาพร้อมที่จะเผชิญแล้วนะคะกับ อุปสรรคต่างๆนะคะเขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วเขาพร้อมที่จะรักคุณเขาพร้อมที่จะดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะเป็นคนรัก ที่เป็นทีมเวิร์กให้กับคุณนะเป็นทีมเดียวกันกับคุณนะ ขอไพ่สรุปเลยแล้วกันนะคะโอ้ดูสิ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นในคู่ของคุณนะคะถ้าคุณมีปัญหากันไปนกมองว่าได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคู่ของคุณ บางคนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะตอนนี้เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะนะอยากเป็นความรักที่ยั่งยืนให้กับคุณอยากเปิดตัวอยากชัดเจนนะคะเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนใจดีอะคุณอบอุ่นนะคะ เขาก็อยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณบ้างอะ ดูสิ เขาจะปกป้องความรักครั้งนี้นะคะก็คือเขาไม่อยากที่จะเสียความรักครั้งนี้ไปอย่างแน่นอนนะ ไม่ยอมสูญเสียนะคะเนี่ยโอ้โหพูดมานะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วยโอ้โหชัดเจนเลยว่า เขาหวงแหนคุณมากเห็นไหมคุณและเขาอะมีความแตกต่างกันนะแต่เป็นความต่างที่ ลงตัวเข้ากันได้ดีนะคะบางคนต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะแต่เขาหวงแหนคุณมากเห็นไหม คุณจะเป็นคนที่แบบกุมหัวใจของเขาไว้อะเนี่ย เขาคลั่งไคล้คุณมากนะคะคนคนนี้ปรารถนาที่จะแบบ มีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะเนี่ยอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะเนี่ยพลังงานขึ้นมาชัดเจนเลยนะเขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตอยู่แบบนี้กันไปนานๆนะคะ นะเขาจะปกป้องเขาจะดูแลเขาจะสู้เขาจะพยายามเพื่อความรักครั้งนี้แล้วก็เขาจะไม่ยอมที่จะสูญเสียความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะนี่ก็เป็นพลังงานความรักของคุณในคลิปนี้นะคะเนาะ ขอดูไพ่ใต้สำรับนะคะไพ่ใต้สำรับ อำนาจนะคะ ก็คือ แน่นอนแหละนะ คุณมีอำนาจ ต่อใจเขามากๆนะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆ คนคนนี้ บอกได้คำเดียวนะคะว่าคุณมีผลต่อความรู้สึกเขามากๆนะ ประมาณนี้เลยนะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ทุกๆการสนับสนุนให้กับช่องของเราค่ะ สวัสดีค่ะ